ใคร
ก็สาวๆมาแหละ
สาวเหรอ
สาว
ใครคนเล็กหรือเปล่า เออคนเล็กหรือเปล่า
เออเอาสาวเอานี่
เฮ้ยไม่ใช่ อะไร
เอาสาวมาก่อนเลย
ใช่ป่ะ
โอ้โห
แล้วสองคนน่ะ
ฮะ สองคนไหนอ่ะ
รถมีเหลือคันเดียว
ก็เหลือคันเดียว
ไม่ใช่ก็น้องเมฆกับ
อ๋อยัง
เดินมา
เขาเขาเดินมา
เอาทำไมเราไม่เห็นนะ
เอ้ยเขาเข้าป่าสิเขาอยู่ในป่าเราอยู่บนถนน
อ้าวก็มายังไงอะ
เออเขาเดินมาเรื่อยๆ
อันนี้พี่คนสุดท้ายนะครับ เดินขึ้นภูเขาพี่มาโนด อายุหกสิบกว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าสามารถเดินขึ้นเขาลงภูเขาเป็นลูกๆได้นะครับ
เยี่ยม
เป็นไงครับ <laughs> ยิ้มเลย
<laughs> สบายมาก
พี่เขาว่าสบายมากเดินลงทางโน้นนะครับ
ภูกระดึงขึ้นมาสามรอบแล้ว
เหรอ แข็งแรง
ทางไหนทางนี้เหรอ
ไม่ตามทางนี่แหละ นะครับ พี่โซเฟอร์เรา เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเนาะ
หมดหมดแล้ว
พี่เบิ้มมอไซค์คันสุดท้าย
ถึงขั้นตั้งกองถ่ายรูปดีอันถ่ายขึ้นมาดีก็เอาไปรับเครื่องตับเลย
เออ
ถ่ายรูปขึ้นมาเลยดีกว่า
พระนารายณ์เหรอ พระนารายณ์
โอเค
อันนี้ทางเข้าถ้ำ
ทางครับ
มีค้างคาวไหม แม่พันมือ
อ่ะพาเดินลงถ้ำจักต่อ นะครับ เราเอาตัวที่จับโทรศัพท์มาไม่ค่อย มันหลวมนะครับ ขึ้นภูเขาลงภูเขา จะพาลงนะครับ
อีเประเทจะคาเมตรุวนาคหเน เคหวทุมหิเค
เดินลงเลย เนาะ
เต ภุมมาจายันตุเทวาชลาทลวิสเม ยะขคันธพนา อาคา เตทันตอาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมภะทันตา ธัมมัสสวนกาโล ธัมมัสสวนกา โล อะยัม โนสุขโตโลกวิโทอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสังเกติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทางจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสโภคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติ พาหุงสหาสัมภิเนมิตสาวุทานตังครีเมขลังอุทิตโกรสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยจิตสามราติ ชยมังคลานินาลากิริงขจวรังอติมาทโพตังทาวากิจังกมสเนวสุธารุนันตังเมตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโอเกตกากมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาละวันตังเอเทปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิการตวานกาตมุทรังอิวคาปิเน ยาเจนยายโททวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสาจักวาทเกโตวาทาปิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปจลิโตชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุตังมเหเตโกเตนะเทระภุชเกนะธมาปยันโตเอโทปฏิสวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิโภคาหเทติภุชเกนะสุทาตหาทังพระมังวิโสติจุติเมติปกาพิธานังญาณาคเทนวิตินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาอาตกาทายโยวาจโนตินติเนสรเตมตันเทหิตวานะเนกวิวิธานิจุปานทวานิโมขังสุขังปฏิคมายนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสาปปานินางปุเรตวาปารเมสาปาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเมชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสังขยานังนันติวัตโนเอวังอหังวิชโยโหมิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาปะโพธานังอากาปาโตปโมทติสุนากาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมทาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินังปทากินานิคัตวานลพันตาเท ปทากิเน ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสาจาสัพพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตานทางกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสาเพปเตติตาไมหังมาตะเกเตมุนิสราสีเสปเตติโตไมหังโพธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสาภคุณากโรหทเยเมอนุโรโตสาเรโพโตจทากิเนโกทันโยเปติภาคาสมิงโมคาลาโตจวามะเกทากิเนสวเนไมหังอาสุอานันทรามุโลกาสโปจมหานาโมอุปาสงวามโสตะเกเกสานเตเตติภาคาสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิเสนโนสิริสามปานโนโสปิโตมุนิปงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจตวาตะโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรโกโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทสิวะเลเทราปัญจหิเมชาตานานาเตติลกามมาเสสาเสติมหาเทราวิจิตาชินสาวกาเอเตเสติมหาเทราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิตากิเนเมตังโสตกังทชากังปาจโตอาสิวางเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริปัญจอาตา ติยโสตกามากาเสชตนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตาสาตาปาการลังกตาวาตเปตาติสัญชาตาภาหิราชตปาทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสทาสามโพธปัญชเรชินปัญชรมาชังหิวิหรันตังมเหตเลสทาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะจิตุปาทโวธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจรามิชินปัญชเรติ
เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตาตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโคหิโนธัมโมโพถุชนิโกอนริโยอนาถสันหิโตโยจายังอาตกิลมัฏฐานุโยโคทุโคอนริโยอนาถสันทิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายนิพพานายสังวาตติขยเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคไสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุกรณีญาณกรณีอุปสมา ตาตาตระตาตราปินันทินีไสยทิตังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโคปนภีกเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสาโคโมติอนาลโยอิทังโคปนภีกเวทุ
จุดเลยถวายจุดถวาย